โอ้ย
พ่อว่าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันดีกว่า
แล้วแล้วแล้วเย่
หนูจะกลับไปคุยไหมพ่อ
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกทุกท่านด้วยนะตอนนี้อยู่กับช่อง เจ้าคุณเซนจินะครับตอนนั้น เห็นยังครับที่พี่ให้ไปดูครับ ก็สนุกนะ อี พี แรก อี พี ต่อไปเขาไม่สร้าง ไม่รู้เหมือนกัน อี พี ต่อไปเขาไม่สร้างก็ไม่ไม่รู้เป็นไร เพราะมันเล่นด้วยกันไม่ได้อะ ตอนแรกมันเล่นได้แต่ตอนต่อไปเล่นไม่ได้ สวยแล้ว ก็เลยไม่สร้างนะทุกคน ก็ขอโทษคนที่อยากดู อี พี สองของเขาด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูก็ไปติดตามช่อง นั้นด้วยนะครับ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่า เขียนชื่อช่องอะไร รู้แต่ว่า ไม่เฮียซะไม่มีเฮียช่องนั้นอ่ะ ไอเวรเลย อย่าไปบอกเขาด้วยนะแบบกีฬาช่องเขา อย่าไปคอมเมนต์ด่านะ อือฮึ แม่งสูงแค่นี้ละโอ้ทุกคนขอโทษที่มีคำหยาบนะเด็กโอ้ยลืมบอกเลย เด็กที่ ยังไม่ครบสิบแปดปีก็ ให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะ ก็แบบ มามาช่วยดูแล